ก็สวัสดีครับอยู่ผมเติ้ลฟอร์มดี reaction นะ วันนี้ผมก็จะมา reaction ของ เชาโฉหรือเปล่า เพราะว่าผมจากผิดพลาดผมแปลไปนะ เนี่ยผมแปลอันนี้นะของชื่อช่องว่าชื่อแก๊งเขานะ เชาโฉหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ถ้าผมพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะ เพลงนี้ก็ปล่อยไปเมื่อวานแล้วก็ 24 ชั่วโมงนะ เฮ้ย 21 ชั่วโมงนะที่แล้วนะ ก็ไปฟังกันเลยนะ Let's go boy เพลงนี้ผมเคย react ไปนะ นานมาแล้วนะ แต่ก็
มึงก็คนกูก็คนทำไมชนกันไม่ได้วะ
ยอดวิวก็ตอบรับดีนะ
You wanna see next NTR ไม่ใช่ NRT พวกกูบินเลยกาอยู่ใน War City
มึงเป็นเหี้ยอะไรเหี้ยโง่
เปรียบกับการเดินทางที่กูพร้อมเดิมพันพวกกูมากันสุดทางไม่ใช่เด็กน้อยเดินกันไม่บอสเสียก็ยังอยู่ในใจ forever อาตู้นำทัพไม่ยอมใคร no never พวกกู real samurai ไม่ทำให้บินคลายแปลง
นานๆจะมาในแก๊งนี้เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยเห็นเขาทำ
on the top อยู่เป็นแก๊งอยู่ในโลก 5M yeah
เท่าไหร่นะ
เส้นทางนี้มันยังอีกไกลหลีกทางดีกว่าไอ้น้องถ้ายังไม่พร้อมมึงหลีกไปเหนือฟ้ายังมีฟ้าเหนื่อยกาไม่มีใครกูบอกตัวเองนั้นเหนื่อยไล่มองกลับมาแล้วเริ่มใหม่มีไมจีที่ยังรอพวกกูเลยแพ้ไม่เป็นเป็นเทวดามาจากไหนพวกมึงก็ล้มและตายไปจะ on the top now จะกลายเป็น boss now จะอีกกี่แก๊งกูก็ไม่รู้แต่ไม่มีทางที่มึงจะล้มกู
ผมก็พยายามทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ
เป็นรัตติการ โฟคิงที่กูรู้ไม่เห็นมีชื่อมึงอยู่ในนั้น
เพื่อสักวันจะมีความสำเร็จมาเอง
อยู่ที่ขาสวัสดิการอยู่ที่สูตรแลนแดงทำมาหานังพกกัญชาให้กูดูดไม่ใช่บังแต่มีตังค์ทำให้เธอเขินหน้าแดง
เยสเฟี้ยวอ่ะเฟี้ยวหวานน้ำเสียงอ่ะ
boxing มากแง่แล้วกูไปเสิร์ฟหน้าแลนเลยเสียงมันดังอีกาและกูไม่ร้องว่ากลัวตายมึงน่ากลัวคนแต่ว่าพวกกูไม่กลัวใคร Say NTR พวกกู fly like กาอยู่ใน War City ไม่มีคนที่มันปลอมไรเรามีมึงก็คนกูก็คนทำไมไม่ชนกันสักทีพวกกู NTR ไม่ใช่ NRT Pull up with my Porsche Pull up with my gang Pull up with my BM ปืนกูพร้อมจะ bang จะอีกกี่ทีกูก็ไม่ตายมีแต่ money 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 on my mind พวกกู fly like กาอยู่ใน War City ไม่มีคนที่มันปลอมไรเรามีมึงก็คนกูก็คนทำไมไม่ชนกันสักทีพวกกู NTR ไม่ใช่ NRT Pull up with my Porsche Pull up with my gang Pull up with my BM ปืนกูพร้อมจะ bang จะอีกกี่ทีกูก็ไม่ตายมีแต่ money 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 on my mind นับแบงค์แล้วก็ roll กูไม่ talk กูไม่โชว์ on my way ที่กำลัง go walkie talkie like a pro มีแต่เพลงมีให้ my band กูไม่ชอบแต่เงินสแกนส่งแต่เงินกันวันละแสนพวกมึงคงไม่ understand on ก้อน
อ๋อเฟี้ยวเฟี้ยวสไตล์อะไรไม่รู้นะ ลองเฟี้ยวดี
on แก๊งมึงกับกูมันคนละแรงมีแต่ตายกับตายและกูไม่เล่นกับ พวกมันแรง yeah มีแต่ money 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 money
มานี่มานี่มานี่มา
ปืนพกอยู่ที่ขาส่วนที่กาอยู่ที่สูตรแลนแดง
ผมชอบคนนี้แรปมากเลย
ให้กูดูดไม่ใช่บังแต่มีตังค์ทำให้เธอเขินหน้าแดง boxing มากแง่แต่กูไปเสิร์ฟหน้าแลนเลยสัสมันดังอีกาและกูไม่ร้องว่ากลัวตายมึงน่ากลัวคนแต่ว่าพวกกูไม่กลัวใคร
อีกคนนึงสไตล์แบบเพราะแบบ
พวกกู fly ไล่กาอยู่ใน Wall City
อีกคนนึงแบบสไตล์แบบ เล่นเสียงอะเฟี้ยวดีอะ
ไม่ชนกันสักทีพวกกู NTR ไม่ใช่ NRT Pull up with my Porsche Pull up
เอา DW มาทำไมวะ
Pull up with my BM ปืนกูพร้อมจะ bang จะอีกกี่ทีกูก็ไม่ตายมีแต่ money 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 on my mind พวกกู fly ไล่กาอยู่ใน
เอ้า DW มาพูดอะไรวะ
มึงก็คนกูก็คนทำไมไม่ชนกันสักทีพวกกู NTR ไม่ใช่ NRT Pull up with my Porsche Pull up with my gang Pull up with my BM ปืนกูพร้อมจะ bang จะอีกกี่ทีกูก็ไม่ตายมีแต่ money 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 on my mind
คืออะไรวะ DW มาให้คำแนะนำเหรอวะ หรือว่าแบบมาช่วยเหรอ ไม่แน่ใจอ่ะ อ๋อ คนนี้หรือเปล่า ผมก็ไม่รู้เท่าไหร่นะ เมื่อกี้เนี้ย เนี่ยทำไม DW มาวะ ผมก็ไม่เข้าใจเนี่ยวะ เออเนี่ย ใครรู้ก็บอกผมด้วยนะ เนี่ย DW มา งงมาให้คำแนะนำอะไรหรือเปล่า หรือว่าเกี่ยวกับอะไรแล้วก็ What the fuck? พอ DW คุยอะไร ปุ๊บแล้วก็ การอะไร ต่อสู้อะไรอะไรก็ชนะเฉยอะ สู้ต่อไปนะอีกา แกงนี้ไม่เติมกาชาเลย สู้ด้วย ลำแข้งของตัวเอง เพลงบวก story ใน MV คือดีมากเล่าเรื่องที่ผ่านมาของ NTR ได้ชัดเจนมากจริง สมกับที่รอคอยมันเดือน อันนี้ผมก็ไม่รู้เรื่องเท่าไหร่นะ แต่ผมก็อยาก react ไปนะเออ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ผมบอกผมด้วยนะ ก็คือ DW มาทำไมอ่ะ ผมไม่เข้าใจหรือว่าเขา เป็นเพื่อนสนิทกันหรือว่า อะไรผมก็ไม่รู้เออ รอ FC ที่ใครเล่น GTA 5M มาให้เขาคอมเมนต์ให้ฟังดีกว่าเออ ผมก็มีหน้าที่ที่ reaction หรือว่าพูดจากความรู้สึกที่ในเพลงนี้ลงไปนะ ผมชอบท่อนอ่ะ เนี่ยไหนวะ
Pull up with my Porsche ไม่โชว์เอามาเว้นกำลังแรงมีแต่ money money มันดังอีกาและกูไม่ร้องว่า right round round
ท่อนอะไรยังไม่รู้ท่อนเมื่อกี้เนี่ยหรือเปล่าท่อนไหนวะจำไม่ได้วะ
ที่กูรู้ไม่เห็นไม่เชื่อไงแล้วกูไปเสิร์ฟหน้า
เนี่ยผมชอบท่อนนี้แหละ รวมผมก็ react ประมาณนี้นะทุกคนนะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า Let's go bye.